CGNTV.
สวัสดีครับผมเสรี หล่อกัณภัยเลขาธิการของสมาคมพระคริสตธรรมไทยวันนี้ขอต้อนรับท่านสู่รายการ Living Life รายการเฝ้าเดี่ยวเพื่อเราจะได้เข้าใจรู้จักพระวจนะของพระเจ้าครับวันนี้อยากจะให้เราดูพระธรรมมัทธิวบทที่ 27 ข้อ 1 ถึง 10 ด้วยกันนะครับ
มัทธิว บทที่ 27 ข้อ 1 ถึง 10
พอรุ่งเช้า พวกหัวหน้าปุโรหิตและพวกผู้ใหญ่ทั้งหมดของประชาชน ก็ปรึกษากันเรื่องพระเยซูเพื่อจะฆ่าพระองค์ พวกเขาจึงมัดพระองค์พาไปมอบไว้กับปีลาตเจ้าเมือง เมื่อยูดาสคนที่ทรยศพระองค์เห็นว่าพระองค์ทรงถูกลงโทษก็เสียใจ จึงนำเงิน30เหรียญนั้นมาคืนให้กับพวกหัวหน้าปุโรหิตและพวกผู้ใหญ่ กล่าวว่าข้าพเจ้าทำบาปที่ทรยศคนบริสุทธิ์ถึงตาย พวกเขาจึงกล่าวว่ามันเกี่ยวอะไรกับเรา มันเป็นเรื่องของเจ้าเอง ยูดาสจึงทิ้งเงินนั้นไว้ในพระวิหารและจากไป แล้วออกไปผูกคอตาย พวกหัวหน้าปุโรหิตจึงเก็บเงินนั้นมาแล้วกล่าวว่า ถ้าเก็บเงินนี้ไว้ในคลังพระวิหารก็ผิดพระบัญญัติ เพราะเป็นเงินที่เปื้อนเลือด เขาจึงหลายจึงปรึกษากันแล้วตกลงว่าให้เอาเงินนั้นไปซื้อทุ่งช่างหม้อสำหรับฝังศพคนต่างบ้านต่างเมือง เพราะฉะนั้นเขาจึงเรียกทุ่งนั้นว่าทุ่งโลหิตมาจนถึงทุกวันนี้ ครั้งนั้นก็สำเร็จตามพระวจนะที่กล่าวโดยเยเรมีผู้เผยพระวจนะที่ว่า พวกเขารับเงิน30เหรียญซึ่งเป็นราคาของผู้นั้นที่เผ่าพันธุ์อิสราเอลตีราคาไว้ แล้วไปซื้อทุ่งช่างหม้อตามที่องค์พระผู้เป็นเจ้ามีพระบัญชาข้าพเจ้า
ก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหานะครับอยากจะบอกว่าชีวิตของเราเนี่ยมีความทุกข์ยากลำบากมากมายนะครับและหลายคนไม่มีทางออกโดยเฉพาะช่วงที่มีโรคระบาดเนี่ยหลายคนก็คิดว่าทางออกที่ดีที่สุดคือการฆ่าตัวตายแต่การฆ่าตัวตายหลายครั้งก็ไม่ได้ช่วยแก้ปัญหาของตัวเองและของคนอื่นนะครับ เรื่องราวที่เกิดขึ้นในพระธรรมตอนนี้ก็เป็นเรื่องของยูดาสอิสคาริโอตที่ได้ขายพระเยซูแล้วเขาคิดว่าเขาขายพระเยซูด้วยเหตุผลอะไรเราก็ไม่สามารถจะรู้ได้อาจจะเดาว่าเขาอาจจะต้องการให้พระเยซูเนี่ยเมื่อถูกจับแล้วเนี่ยสำแดงการเป็นกษัตริย์แบบพระมาสีหาจริงๆแต่เมื่อเขาเห็นว่าพระเยซูเนี่ยไม่ได้แสดงตัวเป็นกษัตริย์แบบที่เขาเห็นเขาก็รู้สึกเสียใจแล้วเขาก็เปลี่ยนใจเขาก็ไปหาพวกปุโรหิตแล้วก็บอกว่าเขาเนี่ย เปลี่ยนใจแล้วไม่ขายพระเยซูแล้วแล้วเอาเงินไปคืนแต่พวกนั้นก็ไม่สนใจ เขาก็ทำอะไรไม่ถูกก็โกรธตัวเองด้วยนะก็เลยเอาเงินที่เขาขายพระเยซูเนี่ยทิ้งลงไปพวกปุโรหิตก็ไม่สนใจที่เอาเงินนั้นมาใช้เองเขาก็เลยเอาเงินนั้นนะไปซื้อที่ดินนะแล้วในสุดที่ดินแปลงที่พวกเขาซื้อก็กลายเป็นสุสานของยูดาสนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าคนอิสราเอลในเวลานั้นเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะลงโทษพระเยซูทันทีทันใดนะฮะเขาก็ต้องอาศัยพวกโรมนะฮะแล้วก็พระเยซูถูกจับแล้วก็จะพาไปที่ศาลนะฮะแล้วก็ยูดาสเนี่ยเสียใจจริงๆกับสิ่งที่เกิดขึ้นและเมื่อเขาเอาเงินไปคืนแล้วแล้วก็ทิ้งเงินไปแล้ว เขาคิดว่าในเมื่อเขาช่วยพระเยซูก็ไม่ได้ไม่มีใครช่วยได้เขาคิดว่าทางออกที่ดีที่สุดก็คือการฆ่าตัวตายซึ่งการฆ่าตัวตายเนี่ยเป็นสิ่งที่คนทั้งโลกในปัจจุบันทั้งในประเทศไทยก็ยังกระทำอยู่นะการฆ่าตัวตายเนี่ยอาจจะมีหลายสาเหตุอาจจะสำนึกผิดแล้วก็ฆ่าตัวตายมีบางคนก็แขวนคอตายในห้องขังบางคนก็คิดว่าเขาแก้สถานการณ์ไม่ได้เขาก็ฆ่าตัวตายนะฮะแล้วบางคนอาจจะคิดว่าการฆ่าตัวตายอาจจะทำให้เขาพ้นผิดแต่สำหรับกรณีของยูดาสกับเปโตรนั้นแตกต่างกันนะ เปโตรนั้นไม่ได้ตายถึงแม้เขาทำผิดเขามีโอกาสพบกับพระเยซูที่ทะเลสาบกาลิลีและเขาได้ถูกพระเยซูถามถึง3ครั้งว่าเจ้ารักเราหรือ ครั้งนี้เปโตรไม่กล้าพูดแต่กลับบอกว่าพระเยซูรู้ว่าเขารักพระองค์ ส่วนยูดาสเนี่ยเมื่อทำผิดก็ไม่คิดจะขอความช่วยเหลือจากพระเจ้า เขาคิดว่าเขาผิดเขาจะรับผิดชอบเองหลายคนเนี่ยมักจะใช้คำพูดที่ไม่ถูกต้องเขามักบอกคุณไม่ต้องห่วงผมรับผิดชอบเอง แล้วเมื่อไม่เป็นอย่างนั้นการรับผิดชอบเองของบางคนก็คือฉันฆ่าตัวตายแล้วกันในเมื่อฉันทำไม่ได้อย่างที่ฉันพูดแต่ถ้าเรารู้พระคริสตธรรมคัมภีร์ก็คือว่าการฆ่าตัวตายไม่ใช่เป็นการพิพากษาสุดท้ายของชีวิตเพราะหลังความตายยังมีการพิพากษาใหญ่อยู่งั้นยูดาสอิสคาริโอตถึงแม้ว่าจะตัดสินตัวเองว่าตายคือการลงโทษตัวเองนั้นเป็นการพ้นโทษ ก็จะบอกว่ามันไม่ใช่การฆ่าตัวตายไม่ใช่จุดจบของชีวิตงั้นถ้าพี่น้องคนหนึ่งคนใดที่อยู่ในนี้อาจจะถูกแรงกดดันด้วยเรื่องหนึ่งเรื่องใดหรือตัวเองรู้สึกผิดมากหรือมีอาการใดๆก็ตามเนี่ยขอพูดณที่นี้ว่าการฆ่าตัวตายไม่ได้เป็นการแก้ปัญหาที่แท้จริงถ้าท่านคิดจะฆ่าตัวตายขอให้หยุดแล้วขออ่านอภัยโทษที่แท้จริงจากพระเจ้าเพราะว่าพระเยซูคริสต์พร้อมที่จะตายแทนท่านเรื่องราวที่พูดใน 2-3 วันเนี่ยจะเกี่ยวข้องกับการสิ้นพระชนม์ของพระเยซูคริสต์บนไม้กางเขนเพื่อตายไถ่บาปท่านถ้าท่านทำผิดอย่าคิดว่าการฆ่าตัวตายเป็นการลบล้างความผิดของท่านเพราะความผิดนั้นมันไม่หายไปพร้อมกับความตายของท่าน สิ่งที่จะทำให้ความผิดของท่านหายไปคือพระโลหิตของพระเยซูคริสต์ที่จะชำระล้างท่านก็เราร่วมใจอธิษฐานนะครับ ข้าแต่พระเจ้าพระใหญ่ยิ่งสูงสุดพระองค์เป็นพระเจ้าเป็นเจ้าของชีวิตข้าหลายถึงแม้เกิดในร่างกายที่เป็นมนุษย์นี้ข้าหลายไม่เป็นเจ้าของของข้าหลายเองเพราะพระองค์เป็นผู้สร้าง และขอพระเจ้าช่วยบางคนที่อาจจะกำลังคิดสั้นหรือท้อแท้และคิดว่าการจบชีวิตของตัวเองนั้นจะเป็นทางออกที่ดีที่สุดข้าแต่พระเจ้าขอวิญญาณสุดของพระองค์ได้เตือนเขาให้เขาได้รู้ว่ามีทางออกที่ดีกว่าคือการขอพึ่งการอภัยโทษบาปจากพระเยซูคริสต์ขอพระเจ้าทรงช่วยพี่น้องเหล่านี้ที่จะไม่คิดสั้นไม่ตัดสินอะไรด้วยตัวเองขอพระเจ้าทรงนำขอบคุณสรรเสริญพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามรายการของ Living Life นี้นะครับทั้งใน YouTube ใน Facebook ของ cgntv thai นะครับแล้วท่านมีข้อคิดหรือมีสิ่งใดที่จะแบ่งปันท่านสามารถเขียนในคอมเมนต์ที่อยู่ข้างล่างได้นะครับก็เชื่อว่าสิ่งที่ได้ยินได้ฟังก็จะเป็นพระพรและท่านก็จะสามารถแบ่งปันพระพรของท่านเองให้กับคนอื่นที่เข้ามาชมรายการนี้ด้วยนะครับขอพระเจ้าอวยพรครับ